หยังโอ้ย
มาพ้อเห็ดไข่หมู่หนึ่งจ้าพี่น้อง
พุ่นน่ะ
เต็มโพนเลยจ้ะ
โอ้ย พุ่นน่ะพุ่นน่ะอยู่ลุ่มพุ่น
ดอกนะ
โอ้คันได้สุดดอกเนาะ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าๆจ้ามื้อนี้พ้อกันมื้อเข้าพรรษาเด้อจ้ะมาหาเลาะป่านะจ้ะอ่ะอ้ายไม่ใช่ละเห็ดเพิ่นนะนี่เป็นเห็ดตะไคร้เด้อจ้ะเฮามาเบิ่งเห็ดตะไคร้ก่อนดอกแรกแหกหมาน
โอ้หอย
คือ หอยทากินก่อน
โอ้จับดีเด้อ
แต่พ่อมันบ่เหลือเนาะอ้าย
บ่เหลือแล้ว ผมกินมันเนาะตัวน้อยตัวใหญ่
จ้าแม่นดอกแรกแหกหมานจ้า
ได้ครึ่งเดียวก็เอา
<laughs> พ้อกันมื้อนี้อยู่ไอ้วัดถ้ำเล็กนี่นะจ้ะหม่องเก่านี่ล่ะวัดกตัญญูนี่ล่ะไปตามดูตามชมมาจ้ะว่าเฮาสิได้เห็ดหลายปานใดมื้อนี้ไปเลยจ้า
ไข่
เขียวดอกงามๆจ้ะ
จูงก็มันนี่แหละพอดีเลยเนาะ
จ้ะไปพ้ออีกแล้วจ้ะอีกหมู่หนึ่งจ้ะมาอีกหมู่หนึ่งจ้ะเอาถือป่าอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องนี่จ้ะไข่เขียวงามๆจ้ะได้ได้นี่อีกดอกหนึงตุ้มเลยจ้ะพูดอีกจ้ะโอ้เดี๋ยวใบไม้บังเอาเลยใบไม้มันบังจังไดมื้อนี้มาแต่เช้าเลยจ้ะสองดอกงามๆจ้ะ
เนาะมันเห็ดคาที่มึงนี่
มันเลยเป็นเห็ดไข่เหรอ
เอา
กำลังกินงามจ้ะเห็ดตะไคร้เขียว
มุนมุนมุนไอ้เขียวนี่ไงได้อยู่เนาะ
สามดอกแล้วจ้ะ
มีดอกนี้ได้บ่เนี่ย
โอ้แข็งบ่ไอ้แข็งอยู่ด้วยนะหั่นนะสี่ดอกสั่นต่ออีกดอกจ้ะดอกตุ่มงามเลยจ้ะ
เราก็ขึ้นไปเทิงมันเนาะ
จ้ะ
เบิ่ง
งามๆอีกแล้วจ้ะ
ใบไม้ปลูกหวนพี่น้อง
เอาไอ้ เอามาเอาเห็ดตะไคร้ก่อนเด้อจ้ะ ช่วงเช้าๆ คนกำลังล้างขึ้นไปเนาะจ้ะ
ไว้ ไว้ก็สิเน่าซื่อเดี๋ยวขาจากนั้นละ
แม่น
นี่ก็ขาไปแล้วนะ ดอกยังอยู่
สามดอกอีกแล้วจ้ะ ออกคักออกแน่อีหลีเนาะ เห็ดไข่เขียวนี่ ต่อกันเลยจ้ะ
นี่แมงกินขา
มันบ่มากก็เสียดายเห็ดตะไคร้เนาะจ้ะ
เนาะ หม่องนี้ หม่องเก่านี่
แม่น ออกหลายคักเด้นี่
ไปสิอีกดอกนึง
ต่อดอกจุ่มแล้วจ้ะ
เห็นแต่ขาเพิ่นเลย
ใบไม้มันหนา บ่ค่อยเห็นนะจ้ะ
แถวนี้ได้สามสี่ดอก ห้าดอกกันเนี่ย
ดอกงามๆ อีกแล้วจ้ะ
พุ่นละ รอบลงมาพุ่นละ
รอบลงมาเขาจะมาแวะอีก
จ้ะ มาเอาดอกงามๆ อีกสองดอกครับผม นั่น
หมานคือเก่าเนาะอ้าย
หมาน หมานคือเก่าละ อยู่ใกล้กันครับผม ดอกบาน นั่น
ตุ่มๆ งามๆ อีกแล้วจ้ะ อิหยังวะ
งามไหม
งามไหม
งามเลย ดอกตูม ดอกนี้ก็งามคักเว้ย
เนาะ
เนาะ
งามอีหลี
ยังมาก็เลยจะหมูดอกสองดอกกันละ ตื่มกันไป
เก็บออกมาเลย ค่อยเข้าไปบ่ได้ มันป่าหกมาจากหม่องไหน โอ้ ดอกนั้นคืองามแท้นะ นั่นน่ะ มาเมื่อวานนี่บ่พ้อ
อีกหน่อยครับ นั่น
งามๆ เลยจ้ะ
สามดอก สามหรือสี่บุ โอ้ สี่ดอกเป็นยังไงเนี่ย จุ่มทั้งบาน
ออกมาเนี่ย สี่เลนบ่นี่
สี่ดอก
งามๆ อีกคือเก่าจ้า
โอ้ อีกหมู่หนึ่งครับผม งาม หมู่นี้กับมันเก่าเนาะ
แม่น
หมู่ออก
ออกคักออก
หมู่ออก ออกคักออกแน่อีก
มาใบไม้ อ๋อ งามๆ อีกแล้วจ้ะ หอบหนึ่งเลย ฟ้าก็เริ่มแจ้งมาแล้ว เขาจะขึ้นไปข้างบนแล้วเด้อจ้ะ ภูหัวแล้วเด้อ เอา ไอ้ตัว ดอกงามๆ จ้ะดอกนี้
โอ้ ดังเปาะไปเลย
ตัวสดยาวๆ เลย มันอยู่เฮียงกันดิ
มันใหญ่ดอกนี่ ขานั่นล่ะ
ดอกซ้ำนี่ละเนาะไอ้
ที่บานละ
ออกมาละบานนี่
แล้วก็อีกหมู่หนึ่งอีกแล้วครับผม
ตู้งามๆ จ้ะ อาจจะเป็นดอกเถาพุ่นเนาะนะ
ตัวเป็นเชื้อต่อไปอัน
เยอะ
เอาบ่เฒ่าเลย
บ่เฒ่าแต่ว่าหัวคือหลุดออกมาสิหัวนี่ เห็นบ่ นี่คือขาเพิ่นอยู่เลย
เอาอยู่บ่นี่
เอาได้บ่ มันอ่อนเขาบ่เอาหรอกซั่น อ่ะ บ่แข็งเลยอ่ะ
นี่ดิ นี่ก็บ่ นี่บ่
เบิ่งคือ
นี่ละ บ่ดอก
อีกดอกหนึ่ง
นี่ ไปอยู่
ได้บ่
ไปอยู่พ่อข้างหน้าอยู่
แม่น
ได้อยู่
อ่ะ ทำได้
โอ้ อีกดอกหนึ่ง
งามอีกเลยเด้อจ้ะ อ่ะ ไอ้
นี่ติ โอ้ ขาแข็งอยู่
ขาแน่นดีป่ะ
นี่เห็นแต่ขา แมงกินนะ เต็มอยู่สองดอก งามครับผม
แต่ไข่เขียวล้วนๆ เด้อจ้ะนี่
นี่
เอาเก็บมาก่อน เอาอีกดอก อีกดอกนึงสิมา ต่อ
เฒ่าบ่เฒ่า
บ่น่าจะเฒ่า ขาแข็งอยู่เนาะ สามดอกอีกแล้วจ้า พ้อดอกงามอีกแล้วจ้า พ้ออีกแล้วจ้า
หมู่หนึ่งบ่ได้กิน
แม่นบ่ มันก็แม่นบ่อ้าย
แม่น
ไป เฮ้ย ดอกงามพุ้นแหล้ว ดอกหนึ่ง
มาเบิ่ง หวานหวานเนาะ มาเบิ่งก็บ่เห็นเนาะ
บ่มีเนาะอ้าย นี่ดอกข่อยพ้อมาเมื่อกี้นี่ นี่ ดอกงาม เป็นหมู่แม่นบ่บัดนี้
บ่ละ บ่ห่างนี่ล่ะ
ห่าง อีกจูม อีกจี
นะ พูดนี่ล่ะ
อ่ะ
ดอกดีไว้มึง
อีกตุ้มหนึ่ง เกือบบ่เหลือเนาะ
มันกินซะ มันเห็นแต่ขาเว้ย มันเห็นแต่ขา
เด้
นี่มันอุปุยอยู่เด้
โอ้ย คนละอีกดอกนึงน่ะ มาบ่บ้านบ่พอ มื้อนี้ผัดมุนเบิดจ้ะพี่น้อง
จุ่มๆ เลยพี่น้อง เป็นดอกมุนขา กินเกลือกิน
เอาอะไร
จุ่มๆ อีกดอกนึงครับผม
เสียงรถขึ้นไปเก็บเห็ด <laughs> มันยังว่าได้ไปอยู่ เอ๊ะ
ผมก็เป็นเนา หึมหลายมันนี่
แม่นใบไม้ทับ
ขึ้นมาบ่ได้เนาะ
นี่ก็น้องข่อยว่านี่
ไป
บ่ได้ละปีกเปียกบ่ได้
นี่
แข็งบ่
อย่างนี้เลย
แข็งก็เอาหั่น สี่ดอกหมู่นี่ เสียงนกฮ้อง เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ได้เกี่ยว ได้เกี่ยวบ่
ได้เกี่ยวมันว่า ออกมาแล้ว อีกดอกบานจ้ะ แข็งอยู่บ่
แข็งอยู่ ดอกบานๆ ดอกจูมครับผม มันก็จูมงามตัวนี้
โอ้ จูมบักใหญ่ งามอีหลีดอกนี่ งามอีหลี
ดอกมันบ่เห็นเปื่อยถิ่ม
โอ้ย งามๆ อีกดอกนี้จ้ะ พี่น้อง เห็ดละโงกนะ โอ้ย คือเป็นแนวนั้น
จังหวะ
<laughs> ดันดินขึ้นมาบ่ได้นะ เอามาต่อภูหวดแล้วเด้อตอนนี้ สิมาเบิ่งเห็ดดินนะจ๊ะว่ามันจะออกบ่ ไปกันต่อเลยจ้ะ พ้อเห็ดไข่สองดอกเด้อจ้ะ โอ้ย คือสองดอกยากแท้อ้าย
ขามันยาว
มาอีกดอกตูมอีกดอกหนึ่งจ้ะ
ช่วงกินบ่ไง
โอ้ยขาคือเป็นแนวนั้น
เป็นโปลิโอเพราะบ่ไง
สองดอกจ้า ยองเลยบัดนี้อ้าย
จีน่า
แต่สะอ่อนเด้อพี่น้องเต็มโพนเลยจ้ะ โพนนี่เขาเคยมาเอาหลายปีแล้วเด้อ มื้อนี้เขาเลยย่างลงมาเบิ่งซื่อๆจ้ะ
ปีกายนี่ยังหลายเนาะเต็มอันเนี้ยเลย
แต่ปีกายนี่ดอกเน่าดอกเน่ามันหลายเด้
เอามาบ่นั่นมันนี่เอาไว้ก่อน
เข้าไปก็บ่ได้ค่าเครือเพชร ป้าดทีโต ได้บ่สุดดอกอยู่บ่อ้าย
ได้อยู่ได้อยู่
แข็งยืนบ่
ได้
ป้าดออกจุ่มหนึ่งออกจุ่มหนึ่ง
มันมาบ่ทันกัน
ได้ได้ ตัวเลยอ้าย
เคยออกแถวนี้
โอ้ย
เอาไว้อยู่บ่นะ
เอาไปลูกเพราะว่า
เอาไปมา
คนก็บ่ได้มาคนก็บ่ลงมานะทางนี้นะมันบ่เหลือปานนี้ดอก
นี่ออกไม่เรืออยู่เป็นไห้อยู่นะ
จ้า มันดอกใหญ่ด้วยอ้าย
ขางา
ค่าเครือเพชร
เอา
หัวไปใส่ หัวไปใส่
จังหวะหัวจริงคือบ่ แมงกินมันน่ะ โอ้ยยากเลย
โอ้เสียงหัก ฟังเสียงหักเด้อฟังเสียงหักเด้อได้ หนึ่งเครื่องด้วย
อืม
หักก่อนแล้วเนาะ โอ้ยดอกนี้ดอกใหญ่
โอ้
มุนมุนมุน
ครับผม
ได้ละ
โอ้ย
เนาะ หมู่เดียว20 กว่าดอก
โอ้กินไปแล้ว
เหลือเหลือเหลือเอาตามเหลือ ขายาวบ่
เนี่ย
เดียวอีกละ
มันออกหางแล้วงกเหลือง
งามๆคือเก่าเนาะ ดอกเดียวจุนทุน แล้วก็ดอกงามเนาะดอกเดียวก็ได้ หัวเหลื่อมเยอะ
แล้วก็พู
แมน มาเหย่าตลอดเลย มองแล้วดอก
โอ้ยขาลา
จ้ามาไอ้มา ยอดเห็ดที่ใดที่หมายมื้อนี้จ้ะ พิกัด มื้อนี้เฮามาหม่องวัดกตัญญูก่อนเด้อจ้ะ ช่วงเช้าๆ เนาะอ้ายเนาะ เฮามาไต่เห็ดไค แล้วก็ขึ้นไปภูหวดจ้ะ ก็บ่มีเห็ดนะภูหวด ได้มาเห็ดดินมาหน่อยนึงจ้ะ
ก็บ่ปานใดเนาะ
มันก็ยังห่างๆ อยู่ พ้อกันมื้อนี้มื้อเข้าพรรษาเด้อจ้ะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ พ้อกันใหม่คลิปหน้าคือเก่าล่ะจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
งามเนาะ มื้อนี้เห็ดตะไคเฮาได้เป็นหมู่อยู่เด้อจ้ะ ว่าสิบ่ออกหลายก็ยังออกหลายอยู่เนาะอ้ายเนาะ
ตะไคหมู่บักใหญ่เลย
จ้ะ เห็ดไคเขียวจ้ะ ไปเมือบ้านบัดนี้
เบิ่งวิวป่าเข้ามา